ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปอนนะคะชยานิตเครืองามค่ะ ปอนเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบทานกาแฟค่ะ ก็คือการได้ไปลองเจอบรรยากาศใหม่ๆ สวยๆ งามๆ เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยค่ะ จังหวัดที่ปอนเพิ่งไปมาล่าสุดเลยนะคะ ก็คือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่อย่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะ เป็นจังหวัดที่มีสิ่งน่าสนใจเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหาร รวมไปถึงคาเฟ่ ซึ่งรอบล่าสุดที่ปอนไปเนี่ยเรียกได้ว่าไปคาเฟ่มาแทบจะทุกแนวเลย ไม่ว่าจะเป็นสายมินิมอลเกาหลี หรือว่าเป็นธรรมชาติที่แบบธรรมชาติจริงๆค่ะ ซึ่งชอบมากเลยค่ะสำหรับการเดินทางกับ Bangkok Airways นะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Bangkok Airways มากๆเลยก็คือเรื่องน้ำหนักกระเป๋าค่ะ เพราะว่าน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเขาให้เรามากถึง สี่สิบ กิโล ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ ไม่ไม่เคยมีสายการบินไหนที่ให้มากขนาดนี้แม้กระทั่งเราบินแบบต่างประเทศก็ตามค่ะ เหมาะกับสายแฟชั่น สายบ้าหอบฟาง หรือว่าอยากขนอะไรไป ซึ่งถือว่า perfect มากเลยค่ะ